怪我させたくねえんだ。
เชื่อว่าในตอนนี้นะครับหลายคนอาจจะมีคำถามมากมายกับเกมนี้ มันสนุกและยากเหมือนเกม Souls เกมอื่นหรือเปล่า เนื้อเรื่องมันน่าติดตามแค่ไหน แล้วมันคุ้มค่ากับการแปะป้ายว่าเป็นเกม Exclusive ของ Sony หรือไม่ หลังจาก 55 ชั่วโมงนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาหาคำตอบกันในรีวิว Rise of the Ronin ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเวอร์ชันที่ผมได้เล่นเพื่อทำการรีวิวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันก่อนวางขายนะครับผมเล่นเกมนี้จบในระดับความยากปานกลาง แล้วก็เลือกโหมด Performance นะครับแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมตัวเอกที่ผมเล่นหน้าตามันเหมือนกับวิลเลียมอดัมส์พระเอกในนีโอภาคแรก คือมันเป็นหน้าตาที่ผมได้มาตอนสร้างตัวละครเป็นไงล่ะ cutscene ตอนเด็ก look เป็นเอเชียโตมาแม่งกลายพันธุ์เป็นฝรั่งเฉยเลยนะครับโคตรเก่ง
戦乱の世を統一した徳川家康が幕府を開いてから。
เราจะเริ่มต้นจากเนื้อเรื่องของเกมกันก่อนนะครับ เนื้อเรื่องของ Rise of the Ronin เนี่ยจะเกิดขึ้นในญี่ปุ่นช่วงยุคบาคุมัตสึนะครับ หรือเป็นยุคที่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนยุคจากระบบศักดินา เปิดประตูบ้านให้กับชาติอื่น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นยุคที่ภายในญี่ปุ่นเนี่ยมีการต่อสู้ทั้งในสมรภูมิ อุดมการณ์แล้วก็ความใฝ่ฝันที่แต่ละคนแต่ละฝ่าย ต้องการจะกำหนดอนาคตของประเทศให้ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ แล้วในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของประวัติศาสตร์นี้นะครับ คุณจะได้รับบทเป็นโรนินที่ตอนเด็กๆ คุณรอดชีวิตจากการกวาดล้างของรัฐบาล และถูกฝึกฝนจนโตมาเป็นโรนินที่แข็งแกร่ง แต่แล้วโชคชะตาก็จะนำพาให้คุณต้องออกเดินทางเพื่อเป้าหมายของตัวเองนะครับ แล้วก็ต้องเอาตัวเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งทางการเมืองของญี่ปุ่นในตอนนั้น ถ้าพูดในแง่ของเนื้อเรื่อง Rise of the Ronin มีจุดแข็งคือการเล่าประเด็นการเมืองที่น่าสนใจครับ อย่างที่ผมบอกไปในพรีวิวครับว่าเกมนี้การเมืองฉ่ำหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเมืองมันก็ฟังดูน่าเบื่อหรือเปล่า แต่ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ครับ นี่คือเกมที่ผมสนุกกับการได้เห็นความขัดแย้งของแต่ละฝ่าย เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีภาพญี่ปุ่นในยุคใหม่ที่ไม่เหมือนกัน วิธีการที่จะพาประเทศให้เดินหน้าไปก็ต่างกันไอ้ฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าไม่ได้เราจะให้ไอ้ฝรั่งผิวขาวมันมากดขี่ข่มเหงคนญี่ปุ่นได้ยังไง ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าอ้าวแล้วมึงจะเอาดาบซามูไรไปงัดกับลูกปืนใหญ่เหรอ มันก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปฏิรูปไปหรือเปล่า เพื่อให้ญี่ปุ่นเนี่ยมันทัดเทียมกับชาติตะวันตก ซึ่งนี่เป็นอะไรที่ดีมากของเกมนี้เลยนะครับ เพราะ message หลักของเกมนี้ก็คือการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของขาวดำแล้วกว่าที่ญี่ปุ่นจะพบหนทางของตัวเองเนี่ยมันก็ต้องผ่านการต่อสู้ ผ่านการนองเลือดของคนในชาติมากมายนะครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครสำคัญในเกมนี้ครับ มันมีการเติบโตทางความคิดอย่างพวกฝ่ายที่ต่อต้านฝรั่งในช่วงแรก เจอที่ไหนแม่งฆ่าให้หมด แต่สักพักก็เริ่มมาคิดได้ว่า เอ๊ะหรือสิ่งที่กูยึดถือเนี่ยมันจะไม่ใช่แล้ววะ เพราะมันก็มีคนบริสุทธิ์ตายมากมายเลยนะครับ มันก็เป็น moment การที่ตัวละครเนี่ยมันค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆ เนี่ยผมประทับใจในแง่มุมนี้ของ Rise of the Ronin มาก แต่แบบไฮไลท์เลยนะ วิธีการเล่าเรื่อง วิธีการผูกปมนำเสนอของเกมนี้ มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ คือต้องแยกก่อนนะ เนื้อเรื่องที่ผมชมไปตะกี้มันหมายถึงพวก message บทสนทนาการเติบโตของตัวละคร คือพวกนั้นนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมมีปัญหากับวิธีการเล่าวิธีการลำดับเรื่องของเขา อย่างที่บอกไปครับว่าตัวเอกในเกมนี้มันก็มีเป้าหมายหลักของมันเอง ซึ่งถูกบิวมาอย่างหนักแน่นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น ผมก็คิดว่าไอเหตุการณ์และตัวละครสำคัญทางประวัติศาสตร์อะ มันควรจะทำหน้าที่เป็นแค่เส้นเรื่องรองใช่ไหม แต่ไอเกมนี้ไม่ครับ พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะผมไปอินกับพวกตัวละครประวัติศาสตร์อย่างสกาโมโตะเรียวมะ ไปอินกับการพยายามรับมือกับพวกชาติตะวันตกเฉยเลยครับ จนหลายครั้งผมสงสัยหนักมากว่า เดี๋ยวก่อนนะไอตัวเอก แล้วเป้าหมายมึงล่ะ มึงจะไม่ทำแล้วใช่ไหม กลายเป็นว่าสิ่งที่ตัวเอกมันตั้งเป้าไว้นะครับ มันถอยห่างไปเรื่อยๆอ่ะ กลายเป็นฉากหลังซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่มันแย่กว่านั้นก็คือ เวลาเขาพยายามจะเล่าเรื่องส่วนที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของตัวเอกนะครับ มันดูแล้วมันฝืนอ่ะ มันเหมือนใส่มาแค่รู้ว่า เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยว่าตัวเอกเนี่ยมันก็มีเป้าหมายหลักของมันอยู่ เอางี้พูดแบบนี้มันจะไม่เห็นภาพ ผมจะยกตัวอย่างแบบไม่ spoil เกมก็คือ ผมจะขอไปยกเหตุการณ์ในนิโอภาค 2 มา เพราะเป็นทีมเดียวกันนะครับ คือในนิโอ2อ่ะเกมมันจะออกแนวบังคับให้เราสู้กับบอสตัวเดียว แล้วไม่ว่าเราจะเดินทางมากับใครก็ตาม พอเจอบอสเนี่ยเขาจะเขียนเหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะเหลือตัวคนเดียวให้ได้ แบบเพื่อนของเราโดนเวทของบอสทำให้มาช่วยเราสู้ไม่ได้ เพื่อนของเราหายตัวไปหรือแบบเพื่อนของเราโดนบอสตบตกสะพาน คือมันดูแล้วมันไม่เนียนอ่ะ คือมันดูแล้วมันเหมือนคนเล่าเรื่องไม่เก่งอ่ะ ประมาณว่าเขียนสคริปต์แบบส่งๆ เพื่อให้gameplay อ่ะมันเดินต่อไปได้ ผมไม่ได้บอกนะครับว่า Rise of the Ronin เราจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะ แต่ feel อ่ะมันใกล้ๆกันเลยครับ แล้วเจอเป็น 4-5 รอบ จนพอเกมมันมาถึงบทสรุปเนื้อเรื่องของตัวเอกอ่ะ ผมสารภาพผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ไม่ว่ามันจะจบแบบไหนก็ตามนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวเอกของเราอ่ะมันพูดได้ แต่มันแทบจะไม่พูดเลยตลอดทั้งเกมครับ อารมณ์ร่วมมันเลยไม่ค่อยเข้มข้นเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับถึงภาพรวมของเกมนี้ของทีมนินจาเขาจะตัดองค์ประกอบของความเป็นแฟนตาซีออกไปจนแทบไม่เหลือ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกมเขาต้องการจะสื่อโดยเฉพาะในมิติทางการเมือง ที่มันสื่อถึงความซับซ้อนสื่อถึงรอยร้าวของผู้คนที่มันแตกแยกกันทางอุดมการณ์แล้วตัวละครหลากหลายตัวมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆ มีช่วงที่รู้สึกมั่นใจบ้าง หลงทางบ้าง เอ๊ะ กูทำถูกหรือเปล่านะ อะไรพวกนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจ Rise of the Ronin มากนะครับ เพราะมันไม่ได้ตัดสินขาวดำทุกความขัดแย้ง ทุกการเสียสละนำไปสู่การสร้างชาติญี่ปุ่นให้เข้าสู่ยุคใหม่ทั้งนั้น ขณะเดียวกันพอผมผ่านการเล่นนิโอภาค 1 ภาค 2 แล้วก็เกมนี้ครับผมก็ได้ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งว่าทีมนินจาแม่งเล่าเรื่องไม่เก่งครับผูกปมเพื่อให้เนื้อเรื่องมันเดินไปข้างหน้าไม่เนียน มันเห็นรอยต่อถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะบอกได้ว่าทีมนินจาเนี่ยมือไม่ถึง แต่ถ้ามองในแง่ร้ายหน่อยก็คือเขาก็ไม่ได้แคร์ก็มันไม่ใช่ส่วนสำคัญใครจะไปแคร์แต่ผมแคร์ไง ก็เลยหักคะแนนจุดนี้ไปหน่อยนึงนะครับ ในส่วนของ gameplay นะ หลายคนน่าจะมีคำถามวัดใจว่าเกมนี้ยากไหม ซื้อมาแล้วมันจะกลายเป็นเครื่องทรมานคนเล่นหรือเปล่า ผมก็ต้องตอบว่าหลังจากเล่นเกมนี้จบในระดับธรรมดานะครับ เกมนี้ยากครับ แต่เหมือนกับผู้สร้างเขาก็พยายามจะหาจุดประนีประนอมด้วยการใส่ตัวช่วยเข้ามา อย่างแรกเลยก็คือเกมนี้เราสามารถทำภารกิจพร้อมกับเพื่อนอีก 2 คนได้ครับ ข้อดีคือแน่นอนเรามีคนช่วยกันโจมตีสำคัญกว่านั้นคือ ถ้าตัวเอกเราพลังชีวิตหมด คือมันจะแค่ล้มลง แล้วเกมก็จะสลับให้เราไปบังคับคนในทีมที่เหลือเพื่อสู้ต่อ หรือจะเอายามาชุบเราก็ได้ และคุณสามารถสลับตัวไปมาระหว่างต่อสู้ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วสิ่งนี้มันจะมีประโยชน์มากๆในช่วงท้ายๆเกมเป็นต้นไปนะครับ ที่คุณจะต้องเจอกับบอสที่มันมาเป็นคู่เยอะมากๆ การมีพวกไปสู้ด้วยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันสามารถล่อเป้าศัตรูให้เราตัวหนึ่งให้เรามีโอกาสกำจัดศัตรูไปทีละตัวแบบไม่ต้องโดนมันลุมนะครับ แล้วถ้าขนาดมีเพื่อนช่วยก็ยังไม่ผ่านตายซ้ำตายซากเกมนี้มันจะขึ้นเมนูให้เลือกเลยครับว่าจะปรับระดับความยากไหมนี่คือตัวช่วยที่ 2 อีกตัวช่วยหนึ่งนะครับคือการ stealth ครับ เกมนี้ให้น้ำหนักกับการลอบเร้นค่อนข้างเยอะ มันจะมีอุปกรณ์ที่ทำให้เราเห็นศัตรูผ่านกำแพง แล้วก็มี skill ท่าลอบสังหารแบบที่สามารถกำจัดศัตรูเป็นกลุ่มได้ในครั้งเดียว ส่วนความฉลาดของ AI ในเกมนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ด้านหน้ามันนะมันจะ alert เร็ว แล้วพอ alert ปุ๊บนะ มันโจมตีเราแทบจะเดี๋ยวนั้นเลยครับ คือการโต้ตอบมันไวมาก แต่บทมันจะโง่มันก็โง่เลยนะ แบบเราสู้กับศัตรูตัวหนึ่งอยู่อะแล้วก็มีไอ้อีกตัวหนึ่งยืนหันหลังอยู่ไม่ไกล มันไม่รู้นะครับว่าเพื่อนมันกำลังสู้กับเราอยู่ แล้วนั่นก็คือ 3 อย่างที่ผมคิดว่าเกมเขาใส่มาเพื่อเป็นตัวช่วยให้เรานะครับ ถึงแบบนั้นไม่ว่าตัวช่วยจะเยอะแค่ไหนนะครับ พื้นฐานที่เป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้ก็คือ คุณต้องบริหารค่าปราณ ซึ่งก็คือค่า stamina ของเกมนี้ ต้องจับจังหวะเป็น ป้องกันเป็น หลบเป็น parry เป็น คือระบบ parry เกมนี้จังหวะมันจะไม่ง่ายเหมือนเซกิโรแต่มันจะดีตรงที่คุณไม่จำเป็นต้องปัดป้องทุกการโจมตีของศัตรูนะครับ สมมติศัตรูมันตีเราต่อเนื่อง 4 ทีใช่ไหมไอ้3ทีแรกอ่ะคุณจะป้องกันหรือหลบก็ได้ ขอแค่คุณ parry ครั้งสุดท้ายหรือครั้งที่ 4 ให้โดน นั่นแหละครับที่จะทำให้ศัตรูชะงัก แล้วก็เปิดช่องให้เราตีสวน แต่ถามว่าการ parry ให้โดนทุกดอกอะดีไหมดีครับ เพราะมันจะไม่ลดค่าปราณของเราทำให้พอศัตรูมันเสียหลักอะเราโจมตีใส่มันคืนได้เยอะขึ้น การ parry ในเกมนี้ก็ยังสามารถใช้ได้กับการโจมตีแบบจับทุ่ม หรือการโจมตีระยะไกลด้วย ถ้าเราสามารถปัดธนูหรือกระสุนได้นะครับ อาวุธเราก็จะติดไฟทำให้เราชิงความได้เปรียบมากยิ่งขึ้น ยังไม่จบนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำให้ชินในการต่อสู้ของเกมนี้ก็คือ เวลาเราโจมตีไปเรื่อยๆ ค่าปราณของเรามันก็จะลดลดลดใช่ไหม แต่ถ้าเรากด R1 ทันนะ ตัวเอกของเราอ่ะมันจะสะบัดคราบเลือดออกจากดาบ แล้วเราจะได้ค่าปราณคืนมาส่วนหนึ่ง ซึ่งใครที่เคยเล่นนิโอมาก่อนจะเข้าใจระบบนี้ดีนะครับว่า มันก็ดัดแปลงมาจากท่า Ki Pulse นั่นเอง แล้วอีกอย่างก็คือคุณต้องรู้จักการเปลี่ยนกระบวนท่าให้ได้เปรียบศัตรูด้วย เพราะระบบต่อสู้เกมนี้มันจะคล้ายกับ Ghost of Tsushima อาวุธของเราทุกชิ้นนะครับ มันก็จะมีกระบวนท่าต่างกัน 3 ท่า ถ้าเราเลือกกระบวนท่าที่มันได้เปรียบศัตรู เวลาเรา parry ศัตรูอ่ะมันจะชะงักนานขึ้น เปิดช่องว่างให้เราฆ่ามันตายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดของที่สุดเลยนะ คือต้องอดทนนะครับ บอสหลายตัวเนี่ยคือคุณต้องยอมตายอ่ะอาจจะเป็น 10 10 รอบเพื่อจับจังหวะมันให้ถูกไอ้ความสนุกเนี่ยมันจะมาจากการที่เราเริ่มเอาคืนบอสจนเราเอาชนะมันได้ คือมันเหมือนเป็นความฟินในใจอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งคุณต้องถามตัวเองให้ชัดๆนะว่านี่คือความสุขของคุณหรือเปล่า เพราะระบบต่อสู้แบบนี้มันคือจุดขายหลักของเกม แล้วมันจะอยู่กับคุณไปตลอดทั้งเกมนะครับ ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ที่เคยเล่นนิโอเล่นเกม Souls แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่เหมือนมาเล่นเกมอ่ะกูเหมือนมาชดใช้กรรมมากกว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ข้ามไป เพราะพูดตามตรงนะ ถึงเกมนี้จะมีตัวเลือกให้เล่นระดับง่ายอ่ะผมก็ไม่กล้าแนะนำว่ามันจะง่ายสำหรับคุณจริงๆไหม เพราะยากง่ายของแต่ละคนอ่ะแม่งก็ไม่เหมือนกันอีก ผมบอกได้แค่ว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบสู้บอสที่มันมาเป็นคู่ โอ้โห เกมนี้แม่งมีเพียบเลยครับอ่ะทีนี้เรามาลงเรื่องของอาวุธให้มากขึ้น ต้องบอกว่าอาวุธในเกมนี้มีเยอะนะครับ ดาบซามูไร ดาบปลายปืน ดาบเซเบอร์ ดาบยักษ์ หอก มีเป็น 10 10 ชนิดนะครับ แล้วแต่ละชนิดก็จะมีกระบวนท่า 3 ท่านะครับ แล้วในแต่ละกระบวนท่า 3 ท่า มันก็จะมีท่าไม้ตายให้เรากด R1 ครั้ง กับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม X แบบท่าหมุนตัวฟัน ท่าพุ่งแทงเยอะไปหมดครับ แต่เอาจริงๆเลยนะ ตอนเล่นจริงอ่ะแทบไม่ได้ใช้ไอ้ท่าพวกนี้เลย เพราะอย่างที่บอกครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกัน การหลบ การ parry การรู้จังหวะ ถ้ามีครบคุณจบเกมได้ จนผมเกือบลืมไปเลยว่าไอ้ท่าพิเศษพวกนี้มันมีไว้ทำอะไรวะ ทั้งที่ชื่อท่ามันเท่มากเลยนะ บทสวดสั่งตายอย่างเงี้ยรถม้ายมโลกอย่างเงี้ย แล้วอาวุธกับอุปกรณ์ในเกมนี้นะ คือดูแล้วรู้เลยอะว่าสืบสันดานมาจากคนสร้างนิโอแน่นอน คือมันเยอะชนิดที่ว่าเปิดช่องเก็บของออกมาเหมือนเปิดตาราง Excel งานอะจะเยอะไปไหน แล้วความแตกต่างมันก็หยุ่มหยิมนะครับแตกต่างกันในแง่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบชอบคำนวณ ต้องใส่คุณสมบัตินี้กี่เปอร์เซ็นต์ บวกคุณสมบัตินี้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็อาจจะชอบนะครับ แต่วิธีที่ผมใช้เล่นจนจบก็คือผมเลือกอะไรก็ได้อะที่มันเป็นสีทอง และมีตัวเลขป้องกันตัวเลขโจมตีสูงๆ จบ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ skill นะครับ ต้องบอกว่าการอัพ skill ของเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ คือการใช้แต้มปกติ แล้วก็แต้มพิเศษเฉพาะของ 4 สายนะครับ ถามว่าเราจะได้แต้มพวกนี้มายังไง มันก็ได้มาจากหลายทางเลยนะครับ สู้ศัตรูอัพเลเวลก็ได้ ไปช่วยปลดปล่อยพื้นที่ก็ได้ เพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนก็ได้ หรือจะใช้ตำราจากการทำภารกิจต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดย skill ในเกมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 4 สายชัดเจนนะครับ คือความแข็งแกร่งอ่ะแน่นอน ก็จะเน้นไปที่พลังโจมตี เน้นทำลายปราณของศัตรู สายคล่องตัวอ่ะสายนี้เหมาะสำหรับคนเบียวนินจานะครับ เน้นไปที่การกระโดด การใช้ตะขอดาวกระจาย แล้วก็ลอบเร้น ต่อมาก็คือเสน่ห์นะครับ ถ้าคุณอยากจะเน้นพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวละคร แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพตอนเล่นเป็นทีม ต้องมาสายนี้เลย สายสติปัญญานะครับเหมาะกับคนที่ชอบทำของทำยาเสริมพลังทำอาวุธที่ทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติ เช่นไฟเผาติดพิษอะไรแบบนี้ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมนะ งานออกแบบ skill อะผมคิดว่าค่อนข้างใช้ได้ในแง่ที่ว่ามันไม่ค่อยมี skill ที่ไร้ประโยชน์ มันมี skill ที่เน้นความเป็น RPG ด้วยก็คือการพูดโน้มน้าว การพูดโกหกทำให้เราเนี่ยได้รางวัลเยอะขึ้นในบางสถานการณ์นะครับ แล้ว skill ทั้งหมดเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้เราสร้าง build ของตัวเอง แต่ถ้าจะเอาเล่นง่ายไว้ก่อนนะ ผมแนะนำให้ไปอัพ skill ที่ชื่อว่าศาสตร์แห่งการรักษาที่สายของสติปัญญาก่อน เพราะมันจะเพิ่มจำนวนยารักษาแล้วก็เพิ่มปริมาณชีวิตที่ฟื้นฟูได้ด้วยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเกมแนว Souls จากทีมนินจาที่ไม่มีองค์ประกอบของแฟนตาซีเหมือนพวกนิโอภาค 1 ภาค 2 ก็คือไปเน้นความ real ความสมจริง ฟันทีแขนขาดหัวขาดเบอร์นั้นเลยนะครับ มันเป็นผลงานที่มีลักษณะสมจริงมากกว่าผลงานที่ผ่านมาของทีมนินจาอย่างเห็นได้ชัด สรุปว่าระบบต่อสู้ของเกมนี้นะ ถึงมันจะไม่มีความแฟนตาซีมากมาย แต่ถ้าคุณชอบรสชาติแบบเกม Souls จังหวะเร็ว ชอบดูท่าเผด็จศึกเท่ๆ โหดๆ และมีหลากหลายสไตล์ Rise of the Ronin คือเกมประจำเดือนนี้ของคุณครับ ส่วนตัวนะผมโคตรชอบอารมณ์การเหวี่ยงการฟาดฟันอาวุธของเกมนี้เลย โดยเฉพาะผมเล่น build แบบพวกไกจินด้วยไง มือนึงผมถือดาบ saber อีกมือนึงผมถือปืนพก ผมไล่ยิงแม่งหมดน่ะ ตั้งแต่โจรกระจอกยันซามูไรโคตรเท่โคตรอันตราย
飛ばしすぎたか。まだやれる。
ขอชมอีกอย่างหนึ่งเกมนี้เราสามารถสู้แบบมือเปล่าได้นะครับ คือเขาออกแบบมาให้ผู้เล่นทั่วไปอ่ะใช้สู้แทนอาวุธได้จริงๆนะ แล้วในบางภารกิจที่มันมีเป้าหมายคือการไม่ฆ่าคนอ่ะ การใช้ดาบไม้หรือไม่ก็ใช้หมัดนี่แหละครับ โจมตีแม่งได้เลยสะใจไม่แพ้กัน
さあ、いい。
ต่อมาเราจะมาว่ากันถึงจุดขายใหม่ของทีมนินจาก็คือความเป็น RPG นะครับ ต้องบอกว่าระบบสายสัมพันธ์เนี่ยคือหัวใจหลักของความเป็น RPG ในเกมนี้เลย เท่าที่เห็นมานะครับ มันจะแบ่งเป็น 3 แบบก็คือสายสัมพันธ์ของแต่ละฝ่ายก็คือ มีตัวเรา มีฝ่ายต่อต้านโชกุน มีฝ่ายหนุนโชกุน แบบที่ 2 ก็คือความสัมพันธ์กับพวกตัวละคร NPC ในเกมแล้วก็สายสัมพันธ์กับพื้นที่ต่างๆในเกม อันหลังนี้ขออธิบายเพิ่มนิดนึง สายสัมพันธ์ของพื้นที่ในเกมก็คือ ถ้าเราไปช่วยปราบโจร ปราบนักเลง จนพื้นที่มันกลับมาเป็นปกติสุขได้ เราก็จะได้รางวัลอาจจะเป็นของเป็นแต้มไว้ up skill อะไรก็ว่ากันไป แต่ผมว่าพระเอกจริงๆอ่ะคือสายสัมพันธ์กับตัวละครในเรื่อง เพราะเกมเนี้ยตัวละครที่เราโต้ตอบได้มันมีเยอะมากๆนะครับ มันเยอะชนิดที่ว่าผมอึ้งอ่ะคือเล่นไป 20 กว่าชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่หยุดแนะนำตัวละครใหม่เลยนะครับ แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยลงไปอีกก็คือเกรดความสัมพันธ์แบบมิตรสหาย ก็คือเกรดด้านบนนะครับ ส่วนเกรดด้านล่างที่มีรูปกลีบซากุระพูดง่ายๆคือมันเป็นค่าความโรแมนติกครับ คือไอ้เกรดเนี้ยมันไม่ได้มีทุกตัวละครนะ แล้วบางตัวเนี่ยเราอาจจะต้องพัฒนาความเป็นเพื่อนกับมันก่อน ไอ้เกรดนี้ถึงจะโผล่มา เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันทำอะไรได้ เอาไอ้เกรดแรกก่อน ความเป็นมิตรสหายของเรากับตัวละครเนี่ยมันจะส่งผลกระทบทั้งในแง่ gameplay แล้วก็เนื้อเรื่องเลยนะครับ อย่างลุงอิซึกะ ถ้าเราสนิทกับแกมากๆ สิ่งที่คุณจะได้รับเลยก็คือ แกจะช่วยทำให้อุปกรณ์ของเราดีขึ้น ทั้งปืนพ่นไฟเครื่องร่อน แล้วก็ทุกตัวละครนะครับจะมีภารกิจเฉพาะตัวของตัวเอง มากบ้างน้อยบ้างต่างกันไป แต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าที่ผมพูดว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครมันส่งผลกับเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้ไปในสเกลถึงขนาดแบบเปลี่ยนผลลัพธ์ของเนื้อเรื่องหลักขนาดนั้นนะมันแค่จะปลดล็อกบทสนทนาบางอย่างทำให้เรารู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันมีมุมมองแบบนี้ลักษณะนิสัยใจคอมันเป็นคนแบบนี้คือมันจะออกไปในแนวช่วยให้เรารู้จักตัวละครที่เราสนใจเยอะขึ้นมากกว่า ส่วนค่าความสัมพันธ์ที่เป็นเกรดด้านล่างนะครับ มันก็คือเกรดสำหรับคนที่อยากจีบตัวละครนั่นแหละ จุดนี้เกมเขาไม่จำกัดนะครับ คุณจะจีบผู้ชายจะจีบผู้หญิง อันนี้ taste ใคร taste มันเลยครับ ไม่มีบังคับ วิธีการเพิ่มเกรดนี้ก็ง่ายๆครับ ก็คือไปคุยบ่อยๆ ไปทำภารกิจให้ แล้วก็ให้ของที่ชอบ พอไอ้ค่านี้มันเต็มปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกบทสนทนาที่ตัวละครมันเหมือนกับตกลงเป็นแฟนเราอะแต่ดักคอไว้ก่อนนะ ว่าฉาก love scene เท่าที่เล่นมาเนี่ยยังไม่เจอนะครับ คืออย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรขนาดนั้น ด้วยจำนวนตัวละครที่มันเยอะมากๆ ผมว่าเขาไม่น่าจะทำไหว น่าจะทำได้แค่ปลดล็อกแบบคำพูดหวานๆอะไรประมาณนั้น แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องชมเกมนี้เลยนะ ก็คือเกมเนี่ยเขาจะมีระบบไทม์ไลน์ครับ หรือชื่อภาษาไทยในเกมเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าปณิธานแห่งจิตวิญญาณ ฟังแล้วงงใช่ไหมว่ามันคืออะไร พูดง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นระบบที่จะทำให้คุณย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาเก่าๆ แล้วก็ภารกิจที่คุณเคยผ่านมาแล้ว แล้วมันก็จะให้โอกาสคุณในการเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองขึ้นมาใหม่ สมมุตินะ ผมเล่นฉากหนึ่งผ่านมาแล้ว ผมเลือกจะไว้ชีวิตบอสตัวหนึ่ง แล้วถ้าผมอยากรู้ว่าถ้าผมไม่ไว้ชีวิตมันอ่ะ มันจะเป็นยังไง ได้ครับ ผมก็แค่เอาตัวเอกของผมอะย้อนกลับไปบูลลี่มันอีกรอบนึง แล้วถ้าอยากแก้เนื้อเรื่องส่วนไหนก็ไปแก้ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่คนเล่น RPG หลายคนอะต้องการ เพราะต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะที่มันเล่นเกม RPG อย่างน้อย 30 กว่าชั่วโมงจบอะแล้วจะมาวนเล่นซ้ำใหม่แล้วเลือกตัวเลือกอื่น เพื่อจะดูว่าฉากจบอีกแบบมันจะเป็นยังไง แต่ Rise of the Ronin บอกว่าไม่ต้องครับ ไม่จำเป็น คุณเล่นไปเลยรอบเดียวพอ ความยากแค่ไหนก็ได้ แล้วถ้าอยากจะรู้อยากจะเก็บอะไรเพิ่มเติม มาย้อนเวลาเอาทีหลัง ซึ่งการทำแบบนี้มันก็จะมีด้านที่เป็นข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือว่ามันก็จะเล่นท่ายากไม่ค่อยได้ เพราะมันเหมือนกับเขาต้องกำหนดนะเขาต้อง fix เนื้อเรื่องมาระดับหนึ่งซึ่งสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ผลลัพธ์มันจะไม่แตกต่างกันมาก อ่ะ ยกตัวอย่าง สมมุติรอบแรก ผมเลือกจะเข้าร่วมกับทีมม่วงในภารกิจนี้ ผมก็จะได้เจอกับบอสของทีมเขียว พอผมกลับมาเล่นอีกรอบคราวนี้ผมเลือกทีมเขียว ผมก็จะไปเจอบอสของทีมม่วง เล่นจบปุ๊บผมก็จะได้เห็นฉาก cutscene ที่มันแตกต่างจากเดิมนิดหน่อย แต่สุดท้ายครับ เท่าที่ลองมานะ ชะตากรรมตัวละครหลักมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมาก ยกเว้นตัวละครหนึ่งซึ่งไม่ขอ spoil ว่าเป็นตัวไหนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีการวางโครงเรื่องมาแบบโอ้โหซับซ้อนแบบระดับ Dragon Age ภาคแรกแบบ The Witcher คือมันไม่ใช่สเกลนั้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับมันจะเริ่มมีประเด็นแล้ว ก็คือเรื่องของความเป็น Open World นะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องยอมรับว่า Rise of the Ronin เนี่ยเป็นเกมที่ มีแผนที่ Open World ที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้มีแค่เขตเดียวนะครับ ถ้าดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะได้ไปเขตอื่นอีก โลกในเกมนี้ถึงมันจะไม่ได้ดูสวยมาก แต่ในแง่ของ gameplay มันไม่แย่นะ อ่ะผมพูดให้สบายใจ แล้วในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะ ทั้งปราบโจร ล่าพวกนักโทษหนีคดี ทำภารกิจเก็บหีบสมบัติหาแมว ซึ่งแมวเนี่ยนอกจากจะมีเอาไว้เป็นเหมือน fan service แล้วมันก็จะมี NPC ทาสแมวนะครับที่เขาจะแลกของกับเราตามจำนวนแมวที่เราตามหาจนเจอ พอจะบอกได้ว่า map ใหญ่อะแต่ไม่กลวง เออใช้คำประมาณนี้น่าจะได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเล่นถึงกลางเกมอะบรรยากาศมันจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับเราจะเริ่มเห็นตึกเห็นอาคารมากขึ้น ซึ่งมันก็จะให้อารมณ์ต่างจาก Ghost และเพราะยุคของ Ghost มันนานมาก มันก็จะเน้นทุ่งนาป่าเขา แต่ญี่ปุ่นในเกมเนี่ยมันเริ่มมีความเป็นสมัยใหม่ มันก็จะเริ่มมีอาคารทรงยุโรปมีความเป็นเมืองมากขึ้น แล้วการเดินทางในแผนที่ก็ทำออกมาได้คล่องตัวพอสมควรนะ คือมีทั้งการล่อนจากที่สูง การขี่ม้า ใช้ตะขอเกี่ยวขึ้นหลังคา และเวลาถ้าอยากจะ fast travel คุณก็จะต้องไปชูธงที่มันเป็นเหมือนกับ bonfire ของเกมนี้ แล้วคุณก็จะสามารถ fast travel ได้ตลอดเวลา แล้วใช้เวลาน้อยไม่นานเลยนะครับ ถ้าจะมีอะไรให้บ่นก็คือบ้านเมืองอ่ะมันดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวา คนเดินไปมามันน้อยอ่ะ คือผมก็ไม่รู้ว่าประชากรญี่ปุ่นในยุคนั้นมันน้อยแบบนี้หรือเปล่านะ แต่เท่าที่ดูก็คือตึกอาคารมันดูเยอะกว่าคนอ่ะ มันก็จะดูโหลงเหลงเหมือนเมืองร้างนิดนึง อีกระบบที่ต้องพูดถึงก็คือระบบบ้านนะครับ ตัวเอกในเกมนี้จะมีฐานก็คือบ้านของตัวเอง ซึ่งในบ้านเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนที่สนิทกับเราแวะเวียนมาหา แล้วบ้านก็จะมีฟังก์ชันสำคัญมากอย่างแรกเลยก็คือ ถ้าคุณอยากจะย้อนเวลา หรืออยากจะเดินทางข้ามไป map อื่น ส่วนใหญ่อะต้องมาทำที่บ้าน อีกเรื่องคือถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาตัวละคร บ้านก็จะมีตัวเลือกนี้กับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณปั้นตัวละครออกมาตอนแรกแล้วไม่ถูกใจเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดไม่เสียเงิน แล้วที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของอุปกรณ์ที่เราสวมใส่นะครับ สมมุติว่าโอ๊ยคุณชอบชุดนี้มากเลย status อะไรแม่งดีหมด แต่ว่าหน้าตามันไม่ถูกใจอ่ะอยากได้อะไรแบบฝรั่งก็มาใช้ฟังก์ชันนี้ได้ที่บ้านครับ จะเปลี่ยนหน้าตาอุปกรณ์ของเราเป็นอะไรได้หมดเลยครับ ค่าพลังยังอยู่เหมือนเดิม แล้วบ้านเนี่ยยังมีตัวเลือกให้เราสามารถส่งหมาน้อยของเราออกไปแสวงบุญนะครับ ยิ่งเราฝากเงินให้กับหมาของเราเยอะ เวลาที่น้องกลับมานะครับ น้องก็จะเอา item ดีๆกลับมาให้เราด้วยอ้อลืมบอกไป แมวที่เราไปเล่นด้วยอ่ะ มันจะมาอยู่ในบ้านเราด้วยนะ แล้วเราสามารถให้บริการยืมแมวได้ครับ มันก็จะมีขึ้นมาเลยครับว่ามีใครอยากจะยืมน้องแมวบ้าง จะยืมนานเท่าไหร่ แล้วของรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นอะไร มันจะมีบอกหมดเลย ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นอะไรยิบย่อยและ เช่นตกแต่งบ้านคุยกับคนที่มาเยี่ยมอะไรแบบนี้ ทั้งหมดที่เล่ามานะครับ ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ Rise of the Ronin และเกมของทีมนินจา มันจะมีความพยายามให้คนเล่นรู้สึกว่าคอนเทนต์ของเขามันเยอะ อย่างที่บอกไปครับ อุปกรณ์อาวุธเยอะมาก ภารกิจเกมนี้ก็เยอะ แต่พอเราเอามันมาแยกส่วนดูดีๆอ่ะ คือมันจะเห็น pattern บางอย่างที่มันซ้ำไปซ้ำมานะครับ อย่างภารกิจเนี่ย เอาภารกิจหลักเลยนะ มันก็จะมาแนวแบบเดินหน้าปราบกีกี้ สุดท้ายก็ต้องสู้บอส หรือแบบเดินหน้าปราบกีกี้สู้บอสเล็ก แล้วก็ไปสู้บอสใหญ่ คือมันจะอะไรทำนองนี้ครับ พูดง่ายๆว่าเอาปริมาณเข้าสู้ แต่ก็ด้วยการยัดคอนเทนต์แบบสั่งร้อยให้ล้านแบบนี้ตั้งแต่ต้นยันจบเกมนี่แหละ ที่ทำให้เกมอ่ะมันสามารถพยุงความสนุกของผมไปจนถึงช่วงหลังเกมได้ แล้วหลังจบเกมยังมีคอนเทนต์ให้ทำหลังจบเกมอีกนะ แต่ผมยังไม่ขอ spoil นะครับว่ามันคืออะไร ทีนี้มาในเรื่องของภาษาบ้าง เกมนี้เท่าที่เขามีให้เลือกนะครับเขาก็จะมีภาษาพูดคือภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษนะครับ ข้อดีก็คือสมมุติถ้าคุณซีเรียสกับการขยับปากของตัวละคร เกมนี้เขามีการขยับปากของทั้งสองภาษาเลยนะครับ
ここからは私がお相手いたしますわ。
Sorry to have kept you waiting. Please, allow me to attend to you.
ถ้าจะให้แนะนำนะไหนๆอ่ะมีซับไทยทั้งที ผมว่าเล่นเกมเนี้ยเสียงพูดญี่ปุ่นดีกว่า เพราะ setting มันคือญี่ปุ่นอ่ะ แล้วเวลาซามูไรมันพูดปลุกใจอะไรพวกเนี้ยภาษาญี่ปุ่นมันเข้าปากมากกว่าอยู่แล้วว่าแล้วก็ขอพูดถึงซับไทยเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ควรจะมีซับไทยมากที่สุด เพราะด้วยตัวละครเหตุการณ์ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มันเยอะมาก นี่ขนาดเปิดซับไทยนะ ผมยังจำไม่ค่อยได้เลยว่าใครเป็นใคร ส่วนคุณภาพการแปลนะครับเขาก็ยังคงมาตรฐานที่มีการแปลภาษาไทยของโซนี่ได้ครบถ้วนนะครับ แต่ผมแอบเห็นนิดนึงนะว่ามันก็มีจุดที่เขาหลุดเหมือนกัน อย่างผมเล่นตัวละครชายใช่ไหมแต่ในบทพูดอะบางครั้งอะผมเห็นเขาเรียกผมว่านาง มันก็เข้าใจได้นะ เพราะเท็กซ์ของเกมเนี่ยมันมหาศาลมาก มันก็ไม่แปลกที่จะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะในภาพรวมเนี่ยมันยังคุณภาพดีอยู่ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ต้องย้ำอีกรอบว่าผมเล่นแบบเน้น performance เอา frame rate เป็นหลัก เพราะว่ามันสะดวกกับการต่อสู้ในเกมนี้มากกว่า และเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยมันยังไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องบอกว่า frame rate เนี่ยไม่นิ่งนะครับ โดยเฉพาะในเมืองเนี่ยถ้าหันมุมกล้องแบบเร็วๆเนี่ยจะเห็นชัดเลย นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะ ว่าทำไมวิ่งไปในเมืองแล้วไม่ค่อยเจอคน แล้วที่ชัดกว่านั้นคือตอนเราขยับไปมาในบ้านครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีการประมวลผลอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า แต่นี่คือสิ่งที่เจอในเวอร์ชันรีวิวนะ ส่วนเวอร์ชันที่วางขายเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เอาล่ะครับ 55 ชั่วโมงของ Rise of the Ronin ได้อะไร คำตอบที่ผมได้ก็คือ นี่เป็นเกมที่ทีมนินจาเขาพยายามจะออกไปสู่โลก Open World ผมคิดว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่ง เนื้อเรื่องเน้นการเมืองเข้มข้นน่าสนใจ ระบบต่อสู้เป็นเกม Souls จังหวะเร็วที่สนุกมาก แผนที่ในเกมก็ใหญ่ มีกิจกรรมให้ทำเยอะ ความเป็น RPG อยู่ในเกณฑ์พอสอบผ่าน ซับไทยโอเคเลย คอนเทนต์อัดแน่น แต่เกมนี้ก็ยังมีปัญหาตรงวิธีการเล่าเรื่อง แล้วก็กราฟิกที่ค่อนข้างไปในทางตกยุคหน่อยๆนะครับ คนที่เคยเล่น Ghost of Tsushima มาอาจจะต้องทำใจนิดนึง เพราะฉะนั้น ผมขอข้อคะแนนเกมนี้ที่ 8 คะแนนครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Rise of the Ronin จากเราครับ ผมหวังว่ามันจะช่วยคุณในการตัดสินใจเล่นเกมนี้ไม่มากก็น้อยครับ ส่วนเกมต่อไปที่จะรีวิวคือเกมอะไร ก็รอติดตามกันได้ทั้งทางเว็บไซต์ เพจ และก็channel ของ THAIGAMEWIKI เลยครับสำหรับวันนี้ผมรีวิวเวอร์โอเซลอตต้องขอลาไปก่อน และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรอยู่ขอให้สนุกกับการเล่นเกม แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ